ไฟนอล
我回来了。
ฉันกลับมาแล้ว
这是。
เอ้ยตอบจริงด้วยไอรายการบอกว่าเรียกตั้งนานไม่ตอบต้านเถิงมาเรียกตอบ
ถ้าตอบรายการที่เราจะแปลกใจ <laughs> ตอบเป็นคำด่าแล้วจะใช่อยู่
เอ้ยดึงนอนกลับมาได้เหรอดึงนอนกลับมาได้จริงๆดิ
大
จุยตาเถอะแกไฟนอนกลับมาแล้วเขาไม่ได้โดนแดกมันยังไม่โดนแดกเข้าไปอย่ามาเป็นดาต้าต้านเถิงเรียกปุ๊บ
นอนกลับมาแล้ว
มันถึงหน้า
ตอบปั๊บกลับมางอกฮะ
กลับมาเป็นหน้าหงิงกี้
นาย
还记得我们
จำพวกเราได้อยู่เหรอ
名字
สองชื่อนี้
如同烙印。
เป็นเหมือนตราประทับ ถ้าอย่างนั้น
我会告诉你，
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้นายฟังเอง
对于你漫长的旅途，
ในการเดินทางอันยาวนานของนาย
这两个名字只出现弹指一挥间。
สองชื่อนี้ปรากฏขึ้นเพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้นแต่พวกเราเคยสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันเพื่อปกป้องเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
护脚下这座圣城并肩而战，也曾在这座悬崖
และเคยเป็นสักขีพยานในความมุ่งมั่นของกันและกันที่ผาแห่งนี้ด้วย
见证过彼此的决心。
ทุกคน จากคำพูดของไลกัสเมื่อกี้ ไลกัสมันแงะเอาน้ำตานานุกที่รวมกับคาสลาน่าออกมาจากไอรอนทูมเพื่อให้เราได้พบกับต้านเหิง แล้วก็บอกต้านเหิงว่า ฉันเรียกเขามาหลายรอบแล้วเขาไม่ตอบนายเรียกเขาหน่อยเผื่อเขาจะตอบไลกัสมันตั้งใจชุบไพนอนเหมือนกันนะเว้ยเอาจริงไพนอนนี่ก็ลูกรักไลกัสเหมือนกันปะ
ก็แน่นอนดิแกก็ลูกรักแม่เขาอะ
ใช่ปะ ก็ต้องเป็นลูกรักไลกัสเหมือนกันปะเออก็ลูกเขาก็ปั้นมากับมือถึงสุดท้ายจะต้องเอาไปให้ไอรอนทูมกินแต่แม่ก็รักลูกนะ
何必这么严肃？
เอ้ยเสียงใครอ่ะ โอ้
抱歉，睡了长长的一觉，
คือคาสลาน่าเขากลายเป็นทำลายไปแล้วเว้ยในขณะที่ไฟนอลอ่ะ
新醒来的都是些不愉快的回忆啊。
คือกอบกู้พี่อ่ะเอาจริงถ้าแยกตัวตนนะพี่ชอบไฟนอลเลยคาสลาน่าพี่เห็นแล้วพี่หดหู่แต่ไฟนอลคือความสดใสของโลกพี่ โทษทีนะหลับไปซะนานเลยแถมสิ่งที่ตื่นขึ้นก่อนก็ดันเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีซะอีก
好久不见，
ไม่เจอกันนานเลยนะเพื่อน
伙伴。
ไม่หญิงด้วย